เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ได้เล่มอยู่จ้ะได้เล่มอยู่ นี่ ได้เล่มหลายดอกอยู่ นั่น หักพร้อม อืม เด็ดหนี นี่พี่น้อง ได้เล่มอยู่จ้า ก็ยังได้เล็มอยู่ เฮ้ยสำนีก็ดีใจดอกจ้ะพี่น้องพ่อได้เก็บอยู่ ได้เก็บเล็กเก็บหน่อยไปก็ดีใจคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องนั่น เฮ้ยหนอ เลี้ยวหาอีกตัวจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเขาไปแล้วจ้ะพี่น้อง พาลูกมาย่างจ้ะพี่น้องฝนกะ หัวตะเศร้าหยุดตก ฝนหัวตะเศร้าตกจ้ะพี่น้อง ก็เลยอดใจบ่ได้กับพาลูกมาย่างจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าก็สิพาลูกลูกมาหาเล่มเอาเห็ดแตดำมาละจ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะเด้อ นั่งก่อนมันนั่งบ่ได้จ้ะ เห็นน้ำบ่จ้ะพี่น้อง เอา เนาะ <laughs> สัวสิทายได้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ กล่องมันมืนน่ะนะจ้ะพี่น้องเจ้าก็เลยทายยาก มาหาเล่มเอาเห็ดแตดำจ้ะพี่น้อง เนี่ย กาอัน ย่างมาที่แรกว่าสิบ่ทายดอกจ้ะมันก็มีพ่อได้เก็บอยู่ก็เลยทายซะก่อนดอก แต่ว่ากะคันว่า มันบ่พอคลิปกับบ่ได้ลงดอกจ้ะ <laughs> มันบ่พอคลิปกับบ่ได้ลงจ้ะ ยุ่งก็หลายหลายค่ะพี่น้องฝนตกก็ได้ ฝนตกหลายมือล่ะ แต่พี่น้องเห็นน้ำบ่ เจ้ากะบ่เห็นน้ำเด้ ทายมั่วเด้นี่ โอ้ยทายมั่วๆเด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าอัน หันที่ใส่ไม้กันกันสั้นกะ มันยาวค่ะมันยางยากเลยจ้ะพี่น้องมันพายยากยางยาก บ่รู้ว่าสิมีเฮ็ดบ่นะจ้ะเจ้ากะสิ ทายไปจังสี่สะก่อน นี่จ้ะ เฮ็ดก็ได้กะมาหาเล่ม มาหาเล่มมาเฮ็ดหยังสิออกแน่ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย อันอยากรู้นะค่ะว่าเฮ็ดมันเบิด คักแน่ละบ่อันนะจ้ะพี่น้องก็มันนี่ก็ได้ อดใจบ่ได้ก็มายุงสิล่ะจ้ะพี่น้องเนี่ย เล่มไปเล่มมากก็ได้พี่น้อง เนี่ย ซุมมูนี่มันก็เปื่อย เนี่ย เปื่อยโอ้ เดี๋ยวพอเล่มใดได้ล่ะเนี่ย เนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง เล่มเอานะ พอเล่มอยู่ จ้ากับผ้าลูกมาย่างลูกอะ มนคักหลายกะซ่องสิเปียกไปแน่แล้วล่ะ <laughs> ลูกกับมนดีแท้ๆจ้ะพี่น้องหมกลูกก็ได้ฮะ นี่จ้ะ กะพ่อได้เล่มอยู่จ้ะพี่น้องเนาะ ไป ห้าวก็ได้หายางต่อตัว โอ้ยไล่ตาบบูละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยาวสิเอาไส้ไหมแล้วล่ะจ้ะ เฮ็ดบ่เป็นไว้แนวเนี่ย ฮั่น <laughs> ถ้าจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็ดกอ ฮั่น เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง อืม เอา เอาอยู่จ้ะพี่น้อง ไป เด้จ้ะพี่น้องกับพ่อได้เล่มอยู่จ้าเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง พ่อได้เล่มอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ ยังพอได้เล็มยังพอได้เล็ม นี่จ้ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ทั้งพี่เถาเวิดเนาะมึงแน่ล่ะพี่น้อง เถาเลยทั้งพี่ไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะ เว้ย มันหยังมันหยังพี่น้องมันหยัง ตื่นนะ ตื่นมันนิ่มๆจ้ะพี่น้องเจ้าก็เลยตื่น <laughs> จ้ะพี่น้อง ก็ยังได้เล่มอยู่ <laughs> ได้เล่มอยู่จ้ะก็มีห้อยอีหยังมาเคลียร์หงายท้องพอวอแพ่แว่ไว้อยู่ เด้ ได้เล่มอยู่เด้หั่น เห็ดไข่ดอกแรกพี่น้อง <laughs> เห็ดไข่ดอกแรก อืม นี่จ้ะ เห็ดไข่ดอกแรกเห็ดไข่ เสียงรถเขาจะมาแก้ไม้จ้ะพี่น้องเขาจะมาตัดไม้ไว้เขาจะมาแก้ไม้ โอ้บ่แมนรถตัดหญ้าน้ำทางตัดงาไม้น้ำทาง ขั้นแมนวะไป ดอกที่สอง จ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ถือทากกิน เหลืออยู่หน่อยนึง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องเอาได้บ่น้อนี่ก็ได้ โอ้ยพี่น้องมัน ถือกินจน โอ้ย ได้ตะขา ได้ตะขาพี่น้อง เก็บไป ซ้ำเห็ดเผิงหวานออก ฝนเศร้าตกนี่ล่ะ มาแม่ ฝนเศร้าตกนี่ล่ะพี่น้องก็คิดว่า เห็ดเผิงหวานก็คงสิออก ป่าหมองนี่ป่างามพี่น้องเย้าละมักป่านี่ ไก่ปันไดกับพาลูกยางมา เพราะว่าเย้ามักป่านี่ แต่ว่าก็เริ่มต้น ขึ้นมากก็ยากในจักหน่อยอยู่ล่ะจ้ะเพราะว่า มันเป็นเขาเนาะ เย้ากับพาพี่น้องมาเล่มเอาเห็ด มันปู จักหน่อยแน่นี่ดอกอ้วนๆอยู่นี่ นี่ อันนี้ห้อยเอียงนี่ ว่าเอาดอกให้เพิ่นเป็นเสื้อซะ นี่จ้ะพี่น้อง ว่าได้ใส่ไม้ดอกจ้ะเย้ากะ ถือยากยางยากกะเลยบ่ได้ใส่จักเทื่อจ้ะพี่น้อง ลูกไส้นางถานะตาฮักตาฮักตัว ลูกไส้ ลูกสาวกะขี้มึนแหน่จักหน่อย เพราะว่าพ่อเฮ็ดอันปวกฝรั่ง จ้ะพี่น้อง เฮ็ดปวกฝรั่ง อันนี้เฒ่าแล้วนะ ขานิ่มพร้อม นี่ดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ เห็ดปวกฝรั่งจ้ะ เอาได้อยู่ เดี๋ยวหาอีกตัว ทั้งผุนยังตะขาโครอจ้ะพี่น้องไป อันนี้เป็น นี่เป็นเห็ดนา นางัว หึ่นหึ่นจ้ะพี่น้อง หึ่นคักได้จ้ะเด้อ ดอกบางๆจังค่อยบ่หึ่น ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึงเห็ดปวกฝรั่งเอาขาสั่นๆจ้ะ <laughs> นี่อัน อันขามันพี่น้อง ขามันเอาได้บ่นี่ <laughs> เอาได้เยอะ พาลูกมาย่างกะจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยกะพ่อได้เก็บอยู่เนาะบ่ได้เฮ็ดก็ได้ กะ ย้อนว่าเห็ดมันเบิดนี่ล่ะจ้ะ อันนี้กะแต่มันมันงามคักจ้ะพี่น้องพุ่นเบิ่ง พาเบิ่งไกลๆจ้ะพี่น้องงามๆเห็ดอีหยัง คือมางามคักพุ่นอ่ะ อันนี้เป็นเห็ดอะไรเนาะคือแปลกๆตา อ้าวพี่น้องเห็ดอันนี้เพิ่งเคยเห็นเทียแรก เป็นแปลกๆตาเนาะพี่น้องเบิ่งขามันยาวๆ พุ่นขาเพิ่นเป็นหากไม้ ขาเป็นหากไม้ อากระแปลกตาดีแต่พี่น้องเนี่ย ขายาวลาดฝาดเลยอันนี้อันนี้คือดอกใหญ่เพิ่นอู้แต่ว่ายางคัก ยางคักจ้ะพี่น้องเป็นยาง เบิ่ง เป็นยางคักเป็นเจลลี่เลยเป็นเจลลี่เลยพี่น้อง เนี่ยอันเฮ็ดอันนี้กะ เป็นลายงามงาม เบิ่งค่ะเป็นลายงามคัก เนี่ย ลายงามไปแล้วพี่น้องเบิ่งเห็ดงามเห็ดแปลกแล้วเฮากลับไปหาเราเบิ่งเห็ดต่อจ้ะ นี่ก็เป็นเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาว เนี่ยเป็นเห็ดไข่ขาวจ้ะพี่น้องเนี่ย ดอกงามอยู่ ใส่กระตาจ้ะ ไป เห็ดปวกฝรั่งเห็ดปวกฝรั่ง เอาได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าใบมันนั่น <laughs> ใบมันเอาทิม ขากินได้จ้ะพี่น้อง หามีดบ่พอบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย เอามาอยู่นะ ใส่กระเป๋ามาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหามีดบ่พอ <laughs> พี่น้องเห็ดหนังงัวหลายหลายมึงเนี่ย เห็ดหนังงัวหึ่น เคยเอาไปซิมแล้วจ้ะหึ่นเอาย่าพอเห็ดปวกฝรั่งทั้งพี่จ้ะพี่น้อง นี่มาพี่รถสิ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆนี่ ทั้งพี่จ้ะพี่น้อง เอาได้บ่ดอกนี่ ดอกนี่เอาขาได้บ่น้อนี่ ได้อยู่กับขาก็เอาได้อยู่ <laughs> โอ้ยเนาะมึงแน่พี่น้องเอ้ยไปตาเล็ดตดนอเก็บเห็ดก็ได้ อะ เก็บไปละจ้าซ้ำเห็ดออก วันนี้เห็ดเพิงหวานออก ก็สิพ่อได้อยู่ดอกเนาะ นี่อัน เอาอยู่จากขามันเอาได้อยู่ ขามันกระแสบ เนี่ย เฮ้ย เจ้าก็ย่างก็เศร้าแหบๆจ้ะพี่น้องเจ้าก็ได้โอ้ย พ้อเห็ดมันปู ไปเบิ่งเห็ดมันปูสักก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดมันปูทั้งพี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู ก็พอได้เล่มอยู่เด้ โอ้ย คือเป็นหน่อยๆโอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่ง งามอยู่เลยล่ะ โอ้ย <laughs> งามอยู่ อันนี้ก็เป็นอัน เห็ดไข่มุกเห็ดข้าวจี้พี่น้องมันเปื่อย เห็ดหลายอยู่จ้ะพี่น้องมันยังเป็นเห็ด นี่เนาะ ฮะตีพี่น้อง เห็ดมันปู โอ้ย ดอกบักใหญ่ นี่จ้ะ มีหอดถากเว้ย ถากเฝ้า พี่น้องเอ้ย เล่มเล่ม ดอกงามเด้พี่น้องเนี่ย บ่แม่นขี้ลายเด้เนี่ย เนี่ยพี่น้อง ไว้บ่แม่นขี้ไล่เด้อ หมองนี้ก็มันหมูดุดไว้หั่นล่ะจ้ะพี่น้องหมองนี้ก็ได้ หมูดุดไว้อันนี้ไว้เป็นเป็นเสื้อซะดอก มันสีเละๆจักหน่อยแล้ว นี่จ้ะ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้องหมูดุดไว้หมูดุดไว้ ขั้นหนูหมูบ่ดุดปลามุนกะเห็ดมันก็ออก พอได้เก็บอยู่ได้จ้ะพี่น้องมันหัง หมูป่ามันหลายนะมันโดดจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องมุนไอ้ปูจังสี่ล่ะจ้ะเห็นบ่ เนี่ยล่ะจ้ะคือผลงานของหมูป่าล่ะจ้ะ ดุดหลายจ้ะ กับพ่อใดนั่นอยู่จ้ะพี่น้องพี่น้องเย้าหามีดบ่เห็นดอกจ้ะ <laughs> จะมีดไว้สิได้หาบ่พอ เฮียน้ำทางกับบ่จักดอกปะ เอออหย่างละไตอหย่างละพี่น้องไตอยู่ข้าง แป๊บหนึ่งเด้อจะเดินมีแนวไตอยู่หนา เนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันเปื่อยเบิดพี่น้องเบิง เสียดายดอกเบิงแน่มันบ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้องมันติดฝนแซมันหลาย ฝนตกใส่ซุมือจ้ะพี่น้องมันนี่ อัน น้อยๆก็อยากใหญ่กับบ่ใหญ่มึงดู หุ่นจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เนี่ย เฮ็ดเบิดได้จ้ะนี่เนี่ย ซุ่มใหญ่แล้วก็เป็นตัวทีบตัวแดนกับเปื่อยเบิดจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มันอยาก มันอยากออกอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าฝนตกบ่เศร้า ฝนตกบ่เศร้าเสื้อเห็ดที่เกิดมาเพิ่นก็เปื่อย เนี่ยจ้ะพี่น้องดอกน้อยๆแน่ๆ แต่เย้าสิถาเบิ่งสักพักก่อน ว่ามันสิใหญ่บ่เนี่ย อันนี้ซุ่มนี่เอาสักก่อน เนี่ยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็น อยากออกอยากออกจ้ะพี่น้อง ฝนตกแซ่หลายกะกลายเป็นเปื่อยเฮ็ดกระไดนั่น นี่ ทั้งพุ่นแม่นว่าจ้ะเป็นดำๆนั่นแม่นได้จ้ะพี่น้องนั่น ลงไปทางใต้แม่นเบิดจ้ะเปื่อยเบิด เปื่อยไปเบิด พี่น้องน่ะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันเปื่อยมันนั่นไปเบิดเสียดายยังวะ ซุ่มอยากใหญ่ก็อยากใหญ่อยู่หั่นเป็นเหลืองๆน้อยๆแน่ๆแม่นเบิดเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายเนาะยังวะ ไป พี่น้อง พี่น้อง <laughs> มีคนมาเก็บเห็ดหนังไก่ไว้ กองไว้เลยได้จ้ะ เห็ดหนังไก่มาเก็บกองไว้กองไว้ยังสิจ้ะพี่น้อง เออแต่โบจักเห็ดกินคักเนาะฝรั่งเฮ้ยฝรั่ง มันมีบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง เกิดบ่ค่อยหลายจ้ะปีนี้บ่ค่อยบ่ว่าแต่ปีนี้ล่ะปีกายก็บ่ค่อยมีเนาะปีกายนี่ก็อัน จงไว้เขาเจ้าก็ไปถอนถิ่มจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องซุ่มดอกน้อยๆนั่นแหม อืมเนี่ยเนี่ย ดอกอ้วนๆไปตะพัดแซ่บ ไปตะพัดกรอบกึดๆดีแท้ นี่พี่น้องทั้งพี่พอดอกหนึ่งอยู่จ้ะ มันนี่บ่ค่อยหลาย เห็ด เพราะว่ามันบ่ค่อยเปียกนะจ๊ะพี่น้อง ฝนตกมามันมันเปียก มันเปียกบ่ถึงข้างล่างนะจ๊ะพี่น้องมันเปียกอยู่แต่อยู่เลาะ หน้าดิน ทั้งพุ่นคือส่งสีแมนอยู่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งทั้งพี่จ้ะ เฮ็ดอันนี้บ่ได้เบื่อเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอันนี้บ่ได้เบื่อแต่ว่าก็บ่บ่มีคนกินนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่า อันเขาจะบ่ได้เขียนว่ากิฟติกนะจ๊ะเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเป็นหัวกะโหลกตายเฮ็ดอันนี้เพิ่นสิออกเป็นเป็นวงกลมเลยเด้อจ้ะแล้วก็อัน กุจีก็มักไปดูตีดีจ้ะเฮ็ดอันนี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้องเขาเจ้าถอนไว้มันบ่แม่น นี่ได้อจ้ะเขาเจ้าถอนไว้เนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้ยเป็นล่าแล้วจ้ะพี่น้องบ่เอาดอก ป่างามอยู่เด้อพี่น้องแต่มัน มันหังเป็นหยังคือบ่ค่อยมีเห็ดออก มันมันเป็นตาเห็ดเพิงหวานออกกองกัน เอเล่ดีคือหยังนี่หมองเนี่ย <laughs> แต่ว่าปีที่แล้วมาบ่ค่อยมีเห็ดเพิงหวานนะพี่น้อง อ้าวพี่น้องเจ้าพ่ออยู่เด้นี่นะนะ นะ มันมีบ่ค่อยหลายแต่มันก็พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งนี่ โอ้ยนั่น นั่น ดอกอ้วนเลย ตัดขาไปถิ่มไว้ปล่อยไว้ใกล้ๆบ้านเจ้าของมาเนี่ยพี่น้องเห็นบ่อันคุณสายว่าเฮ็ดอันนี้กินได้มันสิเป็นสิทางใต้มันสิมีเข้าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นอ่านสู่ยาวฟังหั่นนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้มันกินได้อันทางใต้มันสิเป็นคือจังคือจังหนวดเข้ามันพ่วมปงไม้พ่วมแข็งๆนี่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิเว้าช่องนี้นะพี่น้องเอาเพิ่นเว้าตลกกันนะ คือเข้าเพิ่นว่าเฮาเวลานั่นไงขูดข้าวมันออกเด้เพิ่นว่า <laughs> สาเยา คุณสา เออมักอ่านสู่เมียฟังอยู่ดอกจ้าแล้วก็มาแปลเป็นภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษบ่เข้าใจเพราะเยาก็เป็นคนเว้าภาษาอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะอันเล่ากะอัน อันมาอัน เอาใส่อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็เอาโทรศัพท์แปลให้หั้นนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกนึงเอาดอกนี้ก็เอาตัวเนี่ย นั่น ไป ไปต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่น้อยพี่น้องเห็ดไข่น้อย บ่น้อยเด้อพุ่น <laughs> งามแท้ เห็ดไข่ เดี๋ยวหาอีกก็บ่มีได้ล่ะ ไป เห็ดไข่แต่พี่น้องเห็ดไข่ โอ้ย แต่มันกินคักกินแน่เนาะ โอ้ยเอาบ่ได้พี่น้องกุจีก็กินนั่น กุจีก็กิน เอาดอกทั้งพี่แต่พี่น้องเห็นแบบแบบ เอาเด้อ พุ่นล่ะ เห็นแบบแบบทั้งพุ่น โอ้ยนี่เห็ดอะไรอ่ะ นี่เห็ดอะไรอ่ะพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่ เห็ดไข่แต่พี่น้อง นี่ โอ้ย เมื่อยยาง เมื่อยเด้อพี่น้องยางก็ได้ เมื่อยอยู่ โอ้ดอกนี่ใหญ่คักค่ะพี่น้อง ดอกนี่ใหญ่คักใหญ่คัก ป้าดโถ <laughs> ดอกนี่แม่ สมาโพดแท้ มีอีกบ่ เดี๋ยวหา ไว้พี่น้องเบิ่งพุ่น ดอกนี่นั่น โอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย มองมองหมูดุด มองหมูดุดมีเห็ดออกอยู่จ้ะ <laughs> พออยู่จ้ะสองดอกบังหัน นี่ ดอกบักใหญ่วันนี้แม่เบิ่งเบิ่ง หมูดุดจนมุนอุ่ยปุยแต่บนนี่จ้ะพี่น้อง นี่ทั้งพี่จ้ะพี่น้องทั้งพี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง อันหมากะตะแม่นเนาะมึงเนี่ยลูกก็ได้หากินแตะหยา เนี่ยพี่น้อง <laughs> มองหมูดุดก็ยังมีเห็ดอยู่ มันออกห่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันออกห่างๆนี่จ้ะ ห่วย คันมันมีหลายก็สิได้เต็มกระตายอยู่เด้นี่พี่น้องเด้อเด้อ <laughs> โอ้ยพอได้เล่มอยู่ ก็พอได้เล่มอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่แม่พี่น้องหมูดูจนมุนอุ้ยปุ้ยมองเนี่ย เอานี่มีบ่นี่ เดี๋ยวหาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาก่อน มีหน่อยๆจ้ะพี่น้อง มีหน่อยๆมีบ่หลาย นี่ เอาได้บ่ล่ะนี่ ไปตากแห้งไว้ มันเปียก พี่น้องเบิ่งนั่น <laughs> ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อบัดใดได้อยู่เด้อ นั่น มันเกิดบ่หลายแม่พี่น้องแม่มองนี้แม่หมูดุดมันมุนมันเลยบ่เกิดหลาย นี่ นี่ เออเอออิหยังแท่ง ก้น นี่จ้ะพี่น้องนี่นี่ เกิดบ่หลายแต่ก็พ่อได้เก็บ ดำเหลียวเห็นยากแต่ เนี่ย เหลียวเห็นยากแต่ นี่งามอยู่นี่ เฒ่าแล้วเนาะ มันเฒ่าแล้ว เฮ็ดกินได้หลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้องเย้าก็เฮ็ดกินบ่เป็นดอก เขาเจ้าโอ้ยนี่เจ้าของเก็บกองไว้ดอกจ้านี่ ย่างมาพอก็เลยเก็บกองไว้ เพราะว่าอัน ย่างหาเด้ ว่าเพิ่นเกิดอยู่บนใดซะเด้ พ่อดอกหนึ่งสองดอกย่างหาหมูมัน นี่จ้ะพี่น้อง นี่น่ะนะ สร้างบ่ออกหลายๆแน่เนาะ หมองมันสิออกหลายวังหันนาน หมูดุดมันมุน หั่น หมูดุดมุนมันก็ออกบ่ได้เฮ็ดก็ได้ บ่ว่าเฮ็ดหยังล่ะ เก็บยากแน่จ้ะน้ำปลาหญ้า ของ นี่จ้ะ นี่ นี่พี่น้องเอ้ยว่าสิบ่ได้เฮ็ดก็ได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง หาถ่าซ้ำเฮ็ดเพิงหวานออกสันเด้ นี่จ้ะ เลี้ยวหาอีกตัวจ้ะพี่น้องอิหยังบูเหลืองๆทางพุ่นพี่น้อง เห็ดอิหยังเหลืองๆทางนั้น เนี่ย เหลืองๆเนี่ยโอ้ยพี่น้องเบิ่ง เห็ดมันปูดอกบากใหญ่อะโลดพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูก็มีตัวนี้ใหญ่ๆปะทุ ใหญ่ล่ะ พุ่นน่ะ ใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิบ่ได้เห็ดมันปูดอกใหญ่เฮ้ย หั่น นี่จ้ะพี่น้อง หมูดุดมันมุน เนี่ยขี้ดินมุนอุ้ยปุ้ยเนี่ย หมูดุดคักเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เห็นกบ อัน กบหน่อยหลายๆเห็นบ่จ้ะพี่น้องเนี่ยเนี่ย บ่แม่นกบดอกเขาเอิ้นหยังบุเขตตะตู้นี่ล่ะ เออมันคือกบแต่ทางพี่เขาเจ้าเอิ้นกบเบิดตลอดจ้ะ นั่นพี่น้องเบิ่ง เราหาอีกก่อนเด้อจ้ะ จ้าพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้หลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้องได้เห็ดมันปูเห็ดไข่เห็ดปวก ได้เห็ดหนังไก่ เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ได้เต็มกระตาจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่มานกะมานคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า ตื่นเบิดนึกว่าตะโลดแลนมาโอ้ยหนอ